คุณควรให้โอกาสกับเขาไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟ หกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลม สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุน้ำ พลังงานที่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้รบกวนหัวใจของคุณมากๆนะคะ นิ่งๆเงียบๆไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ มีความเบื่อ มีความเซ็ง มีความเหงา มีความคิดถึงในขณะเดียวกันก็ยังคงมีความโกรธนะคะ ในเรื่องราวที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ คุณกับคนที่อยู่ในใจ มีเรื่องที่ทะเลาะกัน มีความไม่เข้าใจกัน โกรธกัน งอนกันอยู่ แล้วตอนนี้อาจจะมีการนิ่งเงียบต่อกันนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน หรือว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ของการถามคำตอบคำก็ได้นะคะ คุณก็เบื่อๆเซ็งๆสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ อยากให้ผ่านพ้น อยากให้สามารถแก้ไขได้นะคะ จะเป็นยังไงก็ได้ แต่ขอให้หลุดพ้นจากสถานการณ์ตรงนี้นั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่รบกวนหัวใจคุณอยู่ในตอนนี้เขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย Strength พลังงานของคนราศีสิงห์ The Tower พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ Justice พลังงานของคนราศีตุลนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา มีความหยิ่ง มีความดุ มีความเจ้าระเบียบ มีความจริงจังนะคะ นิ่งๆเงียบๆไม่พูดมาก หากว่าสถานการณ์ปกติเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจาเอาอกเอาใจเก่งมากๆ แต่หากหงุดหงิดไม่สบอารมณ์ขึ้นมาจะกลายเป็นคนที่ดุมากๆ พลังงานที่ขึ้นมาคุณอาจจะเป็นคนที่ยอมให้กับเขาตลอดก็ได้นะคะ เพราะพลังงานของคนคนนี้เป็นคนที่สุดโต่ง เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมากๆนะคะ หากว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่อยู่ในใจนะคะ มีปัญหา มีประเด็น มีความไม่เข้าใจกัน โกรธกันงอนกันนะคะ เงียบหายต่อกันไป หรือว่าอาจจะพูดคุยกันน้อยมากๆนะคะ เรามาดูกันว่าคุณควรให้โอกาสกับเขาอีกไหมนะคะ พลังงานของคนคนนี้จริงๆ ถ้า ตัดความดุความเนี้ยบความเอาแต่ใจออกไปนะคะ ก็เป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้แย่นะคะ มีความมั่นคง มีความยุติธรรม มีความตรงไปตรงมามากๆ แม้ว่าบางทีจะขวานผ่าซากเกินไปหน่อยนั่นเองนะคะ ข้อเสียของเขาก็คืออารมณ์ของเขา เอาแต่ใจดุแล้วก็พูดจาอาจจะไม่ค่อยถนอมน้ำใจนั่นเองนะคะ นี่คือข้อเสียของเขาเนาะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณควรให้โอกาสกับคนคนนี้อีกไหมนะคะ สามถ้วยนะคะ เป็นการคืนดีนะคะ เป็นการหันหน้ามาพูดมาคุยกันนะคะ พูดคุยแบบไม่ต้องจริงจังมากนะคะ พูดคุยแบบค่อยๆคุย ไม่ใช้อารมณ์นะคะ แต่ใช้เหตุผล แล้วก็ใช้หัวใจคุยกันนะคะ พลังงานของการคืนดีทั้งคู่เลยนะคะ สี่ไม้ก็เป็นความรักที่มั่นคงนะคะ ต่างคนต่างมีกันและกัน หรือว่าตัวเขาไม่เคยคิดที่จะปล่อยมือจากคุณนั่นเองนะคะ เดทนะคะ การจบสิ้นนะคะ แล้วก็การต่อสู้นะคะ ความรักนะคะ คุณควรให้โอกาสเขาไหม พลังงานที่ขึ้นมานะคะ เป็นการพูดคุย เป็นการปรับใจนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่สุดโต่งเกินไปมากเกินไป หากเขาสามารถลดให้กับคุณได้ หรือปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง ปรับตัวให้กับคุณได้ ความสัมพันธ์ก็คือสามารถไปต่อได้ หากว่าตอนนี้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ คุณอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าจะไปต่อดีไหม หรือว่าควรให้โอกาสเขาอีกหรือเปล่านะคะ มีความสองจิตสองใจ ใจหนึ่งก็อยากหลุดพ้น ใจหนึ่งก็มีความเสียดายนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยอบอุ่น ไม่ค่อยละมุนสักเท่าไหร่ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ เป็นคนดุ เป็นคนเอาจริงเอาจัง ตอนที่ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคก็คือพูดคุยกันได้นะคะ เปิดใจกันได้ทุกเรื่อง แต่ว่าอาจจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ แล้วอะไรที่ไม่สบอารมณ์อาจจะพูดจาออกมาห้วนๆ ไม่ค่อยรักษาน้ำใจนะคะ หรือว่าขวานผ่าซากทำร้ายความรู้สึกของคุณบ่อยๆนะคะ ตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการโกรธกันงอนกันไม่เข้าใจกันนะคะ คุณควรให้โอกาสกับเขาไหม พลังงานที่ขึ้นมาขึ้นอยู่กับคุณเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่คุณจะตัดสินใจลองพูดลองคุยนะคะ พูดถึงสิ่งที่คุณต้องการ พูดถึงสิ่งที่คุณรู้สึกข้อดีข้อเสียต่างๆที่มีกันและกันนะคะ ลองดูว่าเขาพร้อมที่จะปรับตัวปรับใจให้กับคุณไหม หากว่าเขาสามารถลดลาวาศอกบางสิ่งบางอย่างบางอารมณ์ ความใจร้อนของเขาปรับเปลี่ยนตัวเองของเขาให้กับคุณได้ คุณก็สามารถให้โอกาสเขาได้อีกครั้ง เพราะพลังงานที่ขึ้นมามีความรัก มีความซื่อสัตย์ มีความจริงใจ ข้อเสียที่มีเป็นข้อเสียที่เป็นบุคลิกเป็นนิสัยของเขา หากเขาพร้อมที่จะปรับปรุงปรับใจแก้ไขให้กับคุณ เปลี่ยนแปลงให้กับคุณ ความรักก็สามารถให้โอกาสกันและกันต่อได้ แต่หากเขายืนยันว่านี่คือตัวเขา นี่คือสิ่งที่เขาเป็นแล้วก็ไม่ยอมปรับปรุงอะไร ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะรักตัวเองแล้วก็ move on นั่นเองนะคะ